สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 30 ธันวาคม พศ 2563 นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ผมอยู่ที่บ้านไทยแสงเทียนเกาะเสม็ด นะครับ ก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านไทยให้เพื่อนๆดู นี่จะเห็นจะมีเรือรบอยู่สองลำนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหินขาวทางนู้นเพื่อนๆจะเห็นไกลๆนะครับ จะมีอยู่สองลำนั่นนะครับ โค้งสุดโค้ง อ่าวลุงดำไปนะครับพอโค้งเลยเขานั้นก็จะเป็นอ่าวหวายนะครับ ก็ไม่ทราบว่าเรือมาทำไมนะครับ เรือรบก็มีสองลำ ดูน้ำทะเลดีกว่านะครับ น้ำทะเลก็ยังใสเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเช้าก็น้ำขึ้นมา เยอะพอสมควรนะครับ ก็มีลมแล้วก็มีคลื่น แต่ว่าพอเข้าช่วงบ่ายก็จะเบาแล้วอย่างที่เพื่อนๆเห็น ก็อันนี้ก็ถือว่าไม่แรงนะครับ ก็น้ำเริ่มลงไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศของจะถ่ายให้เห็นต้นเทียนทะเลมีดอกขาวๆ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ช่วงนี้เกาะเสม็ดของเรานะครับ ยังคงเปิดรับนักท่องเที่ยวตามปกตินะครับ ทุกคนก็มา จากท่าเรือหลายๆท่าเรือที่บ้านเพนะครับ แล้วก็ เขาจะพาเพื่อนๆมาที่ท่าเรือนางยักษ์หรือท่าเรือหน้าด่าน นะครับที่มีนางยักษ์อยู่นะครับ แล้วก็ เข้ามาผ่านจุดคัดกรองก่อนของเจ้าหน้าที่อุทยาน นะครับ ตรวจวัดไข้ นะครับ แล้วก็ จะมีการเช็คอินไทยชนะนะครับ แล้วก็ เข้ามาต่อเข้ามายังแต่ละรีสอร์ทนะครับ จากท่าเรือนางยักษ์มาที่บ้านเราก็ ทั้งรถสองแถวหรือมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เกิน15 นาทีนะครับ ก็มาเที่ยวได้ แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่มีคนเลยเห็นไหมครับเนี่ย <laughs> ไม่มีคน แต่ว่ามีนะ เพราะว่าลูกค้าเรา ก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาไปดำน้ำกัน มีทั้งเพื่อนๆที่เป็นคนญี่ปุ่นนะครับ ก็มาทำงานอยู่ในกรุงเทพนานแล้วก็เพื่อนฝรั่ง มา ทำมีเปิดบริษัทที่แถว แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทราก็มาก็กลับไปแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆคนไทยก็ได้แวะเวียนมาเป็นครอบครัวนะครับ ส่วนใหญ่ที่บ้านเราก็จะเงียบๆนะครับ เงียบๆสงบ คือเพื่อนๆถ้าอยากมาก็ยังมาได้นะครับ ยังมาได้ที่เกาะเสม็ดนะครับ เกาะเสม็ดไม่ได้อุทยานไม่ได้มีการปิดนะครับ ยังเปิดรับนักท่องเที่ยวตามปกติ แต่เพียงแต่ว่าพวกเราก็ทุกคนก็ต้องใส่แมสนะครับ แล้วก็ รักษาระยะห่างนะครับ ล้างไม้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ก็สามารถมาเที่ยวได้ ก็มาได้นะครับ สบายๆ เพราะว่าคนไม่เยอะนะครับ มาได้เลย วันนี้เราก็มีเข้ามาอยู่ไม่กี่ห้องนะครับ ซึ่งก็สบายๆนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างว่าพอดีข่าวโควิด กระจายไปหลายๆจังหวัดของประเทศไทยนะครับ รวมทั้งระยองด้วยที่เราอยู่แต่ในตัวเมืองที่มีบ่อนมีอะไรที่เขาลงข่าวออกข่าวนั่นนะครับ ก็จะห่างไกลจากที่ เกาะเสม็ด30 กว่าโลนะครับ แล้วก็ต้องข้ามน้ำมาอีกนะครับ ซึ่งของเรานี่ ก็คิดว่า ปลอดภัยพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันห่างจากจุดเกิดเหตุ แล้วก็อากาศที่นี่ก็จะปลอดโปร่งนะครับ คือเราไม่ได้ไปอยู่ ในห้องแอร์นะครับ อันนี้เราอยู่หน้าทะเลอากาศดีนะครับ แล้วก็ลงน้ำได้เล่นน้ำได้มีแดดนะครับ วันนี้ก็แดดดีเพื่อนๆหลายๆคนก็เลยไปดำน้ำอยู่ ก็เลยจะไม่เห็นผู้คนเลยนะครับ เพื่อนๆก็ถ่ายให้ดูเนี่ย <laughs> ไม่มีคนเลย <laughs> แต่มีนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะเย็นๆนะคงจะกลับกันมานะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าถ้าใคร เหงาๆอยู่ไม่ไกลมากก็มาเที่ยวได้นะครับ เกาะเสม็ดบ้านไทยแสงเทียนยินดีต้อนรับนะครับ ก็ยังเปิด บริการตามปกตินะครับ ดูแล ใส่แมส รักษาระยะห่างนะครับ ล้างไม้ล้างมือกันนะครับ ก็ อย่า ดูแลพวกผู้สูงอายุด้วยนะครับ ให้ท่านอยู่ในส่วนของท่านนะครับ แล้วก็ผู้คนที่ มีโรคประจำตัวอะไรต่างๆ ก็ ให้อยู่ ระยะห่างกันหน่อยก็จะดีนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆดูแลสุขภาพกันนะครับ แต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากจนมันจะไม่กลัวโควิด แต่มันจะกลายเป็นโรคประสาทนะครับ ก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ เรายังต้องฝ่าฟันกันไปอีก ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็โลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราก็ต้องปรับตัวให้ทัน ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ บ้านไทยแสงเทียนเกาะเสม็ดยินดีต้อนรับนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ